จ้ะ
มิ่นก็ ฮ่าฮ่าอุ๋งอิ๋งแกง ปุบปับ
มีแต่ลูกนี่ล่ะสิเอาปลาทูไปป่นกินมีแต่ลูกนี่ล่ะสิแกล้งอุ๋งอิ๋งมื้อนี้
กินกับอัน
ได้กินป่นปลาทูแท้เด้
เอา
กินกับตำ
ได้นำหาปลา
พ่อฮัก
บักถั่วเลย
ทูแท้
พ่อฮักเพิ่นเอาให้มื้อเช้านี้ใส่กล่อง
เออได้นำหาปลาทูแท้
ใส่กล่องพัสดุมา
โอ้ใส่กล่องที่แม่น้อยอุ้มมื้อเช้านี่บ่
แม่นค่ะ
เพิ่นบ่ห่างกับปลาทูเลยเด้พี่น้อง
ว่ามันกล่องอัน
เพิ่นบ่ห่างจากปลาทูเลยมื้อนี้
อิหยังกล่องปลาทูตัวซั้น
เพิ่นเลยว่าปลาทูลูกปลาทูเราเลยว่าปลาทูอีหยังคือบ่หนักว่าซั่น
อัดอัดอัดอันลังมาอย่างดีอัดกล่องมาอย่างดี
ก็นิ่มนี่แหละพี่น้อง
ทอดเลี้ยงเฮ้อๆไปแต่กินกับตำบักถั่วเด้ล่ะเนาะ
ทอดมาเหลืองเรียบร้อยแล้ว
หน้าตาเป็นตะเข้มเนาะ
เดี๋ยวจะไปตำ เดี๋ยวจะไปตำ
แกะออก
แมนทอดแหมๆแมนจ้ะ
คือมีแต่ผู้สิกินปลาทูอีหล่าแท้
นี่ละ นี่ละเพิ่นขึ้นฉากนี่ละเพิ่นขึ้นโชว์นี่ละเสียแท้มาทู่ เสียเฮ้ย
หม้องหัว
บ่เหลือ
หม้องหัวหม้องท้อง
พี่ปั๊บเอาแท้
อย่านะ คันนั่งถือขึ้นเวทีนำแล้วเขาจะหนาวนะ
เอาเบิ่งโลดพี่น้อง ลงมานี่นำหาปลาทูแท้แอดมินสิลักไปป่น
อุ้มไปนะ
มือเพิ่นคือเป็นตาคันเขียบแต่หยิกดีแท้
จำ เอาแล้วพ่อนนท์ไปไหนแล้ว
เฮ็ดเล็บมางามแท้
พี่มอนฝากน้ำไว้
งามค่ะ โอ้คุณพี่น้องอันอยู่ในช่องไอ้สวัสดีพี่น้องอยู่ในช่อง เซนนลำเพลิน Official เลยนะจ๊ะ
เอาหมอนอิงอ่านด้วย
10,699คน
ป๊าด10,000เลยเหรอเสีย
อ่านคอมเมนต์ด้วย
16,600พะนะ
10,600
10,600โอ้
บักน้องได้นี่
มาเบิ่งลูกบ่ได้มาหาผัวเฮ้ยแม่ออกกัด <laughs> ป๊าดแม่ข่อย
เอาเปิดขึ้นมากับพ่ออีแม่
สวัสดีแม่เอากัดด้วย
แม่ออกกัดใจเย็น
สวัสดีแม่ออกัส
แม่
เออ
นะค
ออกกัด
ๆป๊
ะ
มันจะมี
าด
ขายบัตรขายบัตร
ขายบัตรนะจ้ะ
ขายแม่ขายแม่ขายแม่
วันที่มันมื้อนี้มื้อที่สองแล้วนะจ๊ะพี่น้องบ่มื้อนี้กับมื้ออื่นนะเปลี่ยนสคริปต์แม่นบ่จ้ะ
คนมือเลยมันปะ
มื้อนี้บ่
มันเป็นไรหกมือครับ
มันเป็นไร6มื้อมีเปลี่ยนสคริปต์แน่นอน
เอา ใครสิอ่านทันหรอ
โอ้ยดีจ้าลูกแม่ออกกัดว่าแม่ออกกัดใจเย็นๆค่ะลูกอยู่ตรงนี้ข้างๆเคียงข้าง
สู้ๆจ้า น้องหมอนอิงครับ
เคียงข้างเสมอ
เอาปลาขึ้นฉากน้ำเลยลูกเพิ่นว่า
แล้วน้องขอยืนเคียงข้าง
ลูกเอาขึ้นจังไหนแอดมินสิรักอยู่จ้า แอดมินสิรักเอาไปปนอยู่เฮ้ย
นั่นแหละเอาขึ้นอีหลีแท้ล่ะ
อย่าเตรียมกันแหม่พี่น้องมันเป็นงานยากของหมอนอิงสิได้อุ้มให้เด้
น้องหมอนอิงครับ อีหลาเจียวคืนนี้ดีบ่
ไหนไม่พี่ปั๊บดมมึงเนี่ย
เออ นั่น
เอาดมมึงเนี่ยมันเป็นอันจังไหนมันสิเข้มบ่
นี่ดีเลย
หรือมันหอมอันนี้ปลาทูหอมหรือปลาทูเข้มนี่
เออ
หอมกับเข้มมันเดียวกันเด้
ว่าหอมมันจะบ่เข้มหลาย หอมมันจะบ่โทษเข้มหลายมันจะออกมันๆหน่อยนึงคันเข้มก็เข้มเลย ได้ขูดกิน
อันเข้มมันสิ
หอมปลาทูหอมกับปลาทูเข้มมัน
ไหนมาเบิ่ง
เข้ม
เดียวกันเด้
เข้มเสียงสูงเลยติ
มาเบิ่งนี่ โอ้เพิ่นห่วงแห้งพี่น้องเพิ่นห่วงปลาทูเพิ่นคัก
ขอความร่วมมือนะ
กอดอ้อมอ้อม
ยกมาไกลๆอีหลายนะ เพิ่นบ่เห็นอีหล่ะ
โอ้เพิ่นบ่เห็นนี่ล่ะ
แม่น
อพี่น้องเหนียวอ้าวนี่ยังไงบ่เอาไว้ทางนี้ยังเห็นนี่นี่
มันอ่านบ่ได้บัดนี้มันอยู่ไกลผู้ขา
นี่นี่แอดมินเฮ็ดนี่
เออ นี่
แอดมินตามใจพี่น้องเลยเอา
อยากเห็นคนสวยแล้วคนรอทั้งหลังพร้อมดิ
เอาผุนเห็นเมิดบาดนี่ 10,300
ตุ๊กตา หอมกับกระเทียมกับคือกันแล้วเถอะอย่ามาตัวคอยลาย
หอมกับกระเทียมบ่คือกันเด้พี่น้อง
บ่คือกันเด้อ
โอ้ยปลาทูเด้
ปลาทู
นอนก็น่าหาผามานอนมันหมดแบตแล้วติลูกข่อยบัดนี้
งามคักเนาะปลาทู
แต่บ่มีผาปูผา
พามาใน
ผ่า อีหลายิ้มแน่เบาเอกน้องฝน
ลูกสาวเด้
ฮักแพงอีหลาเด้อสดใสในทุกอริยบทเลยบ้อมเสียงบลูกจักสีเพลง
อีพ่อก็อารมณ์ดีดีเด้มื้อนี้อีพ่อน้องก็ได้
ยศคู่หมอนอิง
เจ้าของเงียบเขาอยู่นำนำอยู่
แม่เคยซักพะนะ
แม่เคยซักแล้ว
เคยซักบ่
แม่
เออแม่
ตะกี้ก็
เคยซัก
เคยซัก
บ่ซักกันว่าจ้ะ
แล้วแม่เคยซักแล้ว
โอ้ยบาดนี้
ไหลมาหาไหลมาหาแน่
หัว
รัก
ได้ป่ะ
ทำไมเนี่ย
จังใดล่ะพี่น้องเพิ่นหมุน
จ้ะค่ะ
หัวมันสั่นลงด้วยนั่น
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องหัวมันต้องพิงหัวมันสั่นลง
เลื่อนลงหัวได้หน่อย
บ่เป็นหยังล่ะนอนได้สำบาย
จังใดบาดนี้เพิ่นหมอนหนุนหมอนไปแล้วสิรักจังใดจ้ะพี่น้อง
แบตเพิ่นสิเบิดแล้วบัดเนี่ย
แบตหมดแล้วเหลือก้อนหนึ่งสองก้อน
ละมักขอบคุณดี
ทาน
รักแม่ออกาศเสียนอนคุยสาวบอกว่าสั่นถือโทรศัพท์
เฮ็ดหน้าปกคลิปครับเฮ็ดหน้าปกคลิป
อัพคลิป อัพคลิปไปให้พี่น้องเบิ่งล่ะจ้า
เห็นงานเพิ่นเห็น
แม่นค่ะพ่อนอนคุยสาวสิบอกแม่บี
นาน
นะ
เรียบร้อยแบตเบิด
ใจระบาด
นอนนอน แบตเบิดแล้วแบตเบิดแล้วว่าสั่น
ทานอ่อนซื่อๆจ้ะบ่ทันหมด
แสดงอยู่ไหนอยู่บ้าน กุด
บ้านกุดงง
กุดงง
งง
ค่ะอำเภอเมือง
ภาษาอีสานนี่เขียนยากเนาะ
จังหวัด ศรีเกษ ศรีเกษ
บางคำนี่เขียนบ่ได้เลยเด้
บ้านกุดงงค่ะ
แต่ว่ามันมีแต่ทางนี่แหละชื่อแบบแปลกๆมีแต่ทาง
แม่น
ไทยศรีสะเกษ ชื่ออยาก
พี่น้องอย่าเถียงกันข่อยอ่านบ่ทันมันยาว
ยากๆอยากอ่านยากๆ
ยาว
เตยล่าเตรียมตัวซุปแป้งได้เลยว่าซั่นเพิ่นว่า
สิเอาปลาทูตัวนี้ล่ะจ้าไปซุป ถือแอดมินแท้ ถือแอดมินรักแท้
ทานเริ่มอ่อน โอ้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 
ถือแอดมินแกงแท้ปลาทูตัวนี้
ปล่อยมาพูดอะไร
ได้แล่นหาแท้บ่ทานลงทุน
โอ้ยิ้มสวยมากเลย แบตขยายหลุดซาดแบตซาดแบตเป็นว่าซาดแบตว่าซั่นเอาปลั๊กมาเสียบเอาปลั๊กมาเสียบ
ป้าเพิ่นห่วง เพิ่นห่วงปลาทูคักเด้อ
ก่อนขึ้นเซ็กซาวแบตเต็มเลยเนาะ
น่าหลานเรื่องอยู่ในตอนก่อน
เออ บัดเซ็กซาวลงมาสงสัยแบตอ่อน
แบตเบิดแถววะ
แบตอ่อน
สงสัย สงสัยยายอันนั้นล่ะ
ยายนั่นดูด
ยายนั่นดูดพลังงานไป
พลังไป ดูดตัวเราเห็นอยู่สิ
เย่ดิ
เออได้ยินพอหยุดว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งจำเย้ยได้บ่คือว่าซั่นเย้ยทางใดล่ะอุ๋งอิ๋ง
เย่ตั้งเด็ก ไปลากสายไฟมาแม่ว่าสัน บอสมาหรือยังครับยังค่ะ
ยังค่ะบอสไปหาหมอค่ะ
เออ
บอสไปฉีดยาค่ะ
เพิ่นบ่สบายเนาะเพิ่นบ่มีเสียง
กำลังจะมาค่ะ มาแล้วแต่ยังไม่ถึงงาน
เอาแล้วพ่อนนท์มา
มุ่งตรงมาทาง
มากับพี่มอสไง
อ๋อมากับพี่มอสพี่มอสต้องมาก่อน
นี้แล้ว
มอนอิงเป็นแอดมินคนใหม่ใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ
เฮงเลงปังลัง
มอนอิงกับภูมิใจใส่ชุดเพชรขึ้นเวทีเศร้าอุ้ยแต่ว่ามือนี่
เรื่องของน้ำก็ดี
นี่ว่าดีค่ะน้ำมันก็ไหล
ภูมิใจใส่ชุดหมอลำแล้วเด้
แม่นปะ
จ้า ไหล
กูเราอาบน้ำเตี่ย
ทานอ่อนซื่อๆโอ
ว่ากูลูกที่อาบน้ำ
โอเค้สบายใจ กำลังมานี่พิมพ์ก่อนนะ
น้ำว่าไหลลัดเลย
เออ
มักหนองปับ
ทานอ่อน
อีหลาคือนอนเล่นดีแท้อีหลาแบดเบิด
ไม่ใช่หรอพ่อหยุด
ไปหยุดอาบน้ำแล้วท่านอาบน้ำ
อยู่อาบน้ำ
รักครอบครัวสาวน้อย กินแบนเออช้างพลัง
แบตเหมือดแบตอ่อนแล้ว
ลูกไผ่บูนอนอยู่นี่
แบตอ่อน
เปลี่ยนแบตไหมเลยครับเพิ่นว่า
ว่าไปอาบน้ำก็ได้ทิปทีเดียวเนี่ย
เพิ่นบอกว่าไอ้โจ๊กแบตเปลี่ยนไหมแม่อีหล่ะ
โอ้ย
บอสสองเข็มมาสั่น
เอ อ
ก็แสดงว่าเพิ่นลงไปหาหมอเลยได้นี่
วันไหนไปอาบน้ำมาซื้อก็ได้ทิปดีไหม
จะไปอาบอยู่เด้เนาะ
ปุ้ย
ผู้ใดไปทิปในห้องน้ำอยู่นั่น
แอดมิน
เอาฝากไว้
น้ำปะ
อุ๋งอิงเกิดพศไหนครับอุ๋งอิงเกิด
2549 ค่ะ
49
2549
2549ประมาณ
เฮ้ยเป็นน้อง2 ปีนี่2547
ว่าอิงก็เกิดก่อนพนนต่อ
อันนี้เกิด47
ของอิงเกิด39
โอ้39โอ้นี่37สัน
มีคนขอเลขบัญช
เอามาให้ต่อเนี่ยต่อคือี จะซื้อของกันยังได้ต่ออยู่
ดีใจ น้องลำเพลินมาบอมือนี่น้องลำเพลินมาไหมคะ ไม่มาน้องลำเพลินยังไม่มาค่ะ
น้องลำเพลินยังไม่มา
ก็มือว่าว่างก็หยอกเขาคือเก่าได้เดี๋ยวนี้มีโต๊ดอัดจักบาท